เป็นสปอนเซอร์ให้คาคาวทอล์กเหรอวะ อื้อหือมุมนี้อย่างดีกูบอกเลย สัตว์เอ้ย จิตเข้
ไม่ดีหรอก
ไอ้เหี้ยทำไงวะเนี่ย save คลิปยังไงเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมุมอย่างดี
Nothing escapes my watch.
คอนเทนต์ชัดๆกูบอกเลยมุมเนี้ย
Look out for Reavers!
บ้าไปแล้ว
เราก็เป็นแค่เด็ก
แม่งตัดคลิปไม่ได้ด้วยเหี้ยเอ้ย
เราเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง
เหี้ยตัดคลิปไม่ได้อะ
แลกกับแบ็คลิสไงอยู่เนาะ
<laughs>
Ages pass, yet I remain.
สี่ใจสี่ยิงมาครับผม Thermogenic Beam Thermogenic Beam
เหี้ยมุมแบบนี้ ไม่ได้มีบ่อยๆ
The world's a big place. Let's see all of it. One shot, all
เฮ้ย รอเล่น Final Fantasy Chris Evans ว่ะ
ซีแวนอะไรนะ
Final Fantasy Chris Evans เนี่ย you know ใจต้องชิงแล้วก็เจ็บมากๆเจ็บจริงๆเจ็บมาก
สวัสดีคุณกัตแมนคุณไทม์เลิฟแล้วก็คุณโจโกะด้วยครับผม
โกโกะด้วยนะครับเนี่ยนึกว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
<laughs>
ๆไปเรื่อย5แดมเต็มๆไหมถ้าเกิดจะไม่กันนี่ครับผมนอกจากจะ get excited น้อง Babbling Berg Berg Babbling Berg Oh wow Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me?
Freeze ตัวเองเข้ามาเวฟ
ไอซีปุกะปะอันยองเขาบอก
อันย่องไหนเอ่ย ไม่มีทางอ่ะแบ็คลิสกูแล้วไม่มีทางอันย่องกูได้
เขาจะไม่ชอบคนแคปตูด
ไม่ชอบอะไรอ่ะ ไม่ได้นะหนู
มีใครจะโอเวอร์วอทไหมวะ
ไม่มีหรอก
อืม มาถึงถามคำถาม
เขาเปลี่ยนเกมกันแล้วพิพาท
คลาสสิก
ทำพลาสติก
These old eyes still see far and
คำเลือบอกว่ากบ
อ่าเรียบร้อย
ผมเลยบอกว่า
เข้าเกมสิครับ
ทำอะไรก็ได้ให้ผมหลุดพ้นจากดูการหลับวันนี้
<chuckles>
ไม่หลับหรอกเออ
อ๋อเพลง Celebrity นี่ของ IU เหรอเนี่ย
เออ
อืม
Celebrity
เนี่ยน้องเต็ม 10เขาเปิด
You are my celebrity
ฮัจิมัสกะ
ได้ร้องเป็นได้ไง
คืนนี้ on the train
ขึ้นชื่อว่าเป็นน้องแทยอนเนี่ยต้องร้องเป็นดิ
เฮ้ยมึงร้องเป็นได้ไง
เดินคืออันยา Short
You are my infinity
Succumb.
วอ
แล้วก็เสือกโดนโอ้ยเสือกโดนแดมอีกกูตาย
Leave your bags at the door.
ใคร
ลมเต็งหรือเปล่าเต็งแน่นอน
ลมเต็งสวัสดีครับสวัสดี
ไม่
กูบอกเลย
ครับลมเต็งครับ ไทยต้องชิงแล้ว
แล้วมึงเปิดซับสูทำไมวะเนี่ยฟังอยู่ใน YouTube ไอ้เหี้ยตีกันยับเลยทีนี้เซเลบริตี้ กู
You will do as I command.
อัปเดต นายพูดแล้วก็คิดถึงไง
รีบเล่นรีบนอนเนี่ยได้ปะ
อืม
อืม
เล่นอะไรกัน
รีบนอนจริงด้วยวันเนี้ยบอกเลยว่ากูรีบนอน
เออ
ป่วยนิดหน่อย
จบ
เอาแล้วอาการเริ่มมาแล้ว
เงียนแปลกๆช่วงนี้
ไม่ใช่
ง่วงกูพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ตื้อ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 
มันเพลียๆไงง่วงบ่อยง่วงบ่อย
Feel the power of true
อะไรคุณคำเลยเขาพิมพ์อะไรมา
พิมพ์ว่า
บอกไอ้หนีเท่าเขา
วอไอนี่ ฮะ
บอกไอ้หนีเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไร
อะไรเพลงอะไรอ่ะ
My command.
เพลงอะไรอะครับเลิฟบอกไอ้นี่ฉันไม่ดีเท่าเขาไม่ค่อยน่าแคร์เท่าไหร่กูร้องเป็นเพลงไม่ได้อะ
ไม่สามารถ
ไม่เคยฟังหรือ ถ้าเคยฟังกูจะไอ้นี่ไหมล่ะ
ไม่เคยฟังครับ
วอไอ้นี่ฉันไม่ดีเท่าเขา วอไอ้นี่ฉันไม่ดีเท่าเขา
เดี๋ยวนะ บอกไอ้นี่
ไม่ได้วะ
ฉันรักเธอแต่ฉันไม่ดีเท่าเขาเอ๊ะตกลงมึงเอาไงวะ
วอไอ้นี่แต่ฉันไม่ดี วอไอเดเลเบอร์ดีไงเพลงนี้อะ
อืม
<chuckles>
แน่เลยกูว่า
บอไอนี้เลเบอร์ดี
อืม
เนี่ย ไม่ตีอย่างนั้นหรือ
มันเข้ามากันหมดแล้ววะ
ไม่ตีกันอย่างนั้นเด้อ
เน้นเร็วอันเน้นเร็ว
ไอ้เหี้ย หาห้องระหว่างรอไปเยี่ยวแป๊บหนึ่ง
จบ
เรียบร้อยเจอแล้ว
Really?
แต่ก็เจ็บมากๆจะเจ็บ
เจ็บจิ้มจิ้ม
ปอน
ต้อง
หืม
รอบตัวปอนมีใครอ่าน
ใช้แล้ว
นิยายไหม
You need to use this. You need to use this.
นิยายแบบไหน
Yep, use this.
เอาแบบ
Nice.
แฟนตาซีก็ได้
แฟนตาซีเหรอมีอยู่ทำไมหรือ
นะ พี่กำลังตามหานิยายตำนานกรีชาอยู่
อะไรนะ
ตำนานครูปรีชา
ตำนานกรีชา
เออ
คืออะไรอ่ะ
ไอเรื่อง Shadow and Bone ใน Netflix อะดูแล้วติดอะที่จะหาภาคสองมาอ่าน
แล้ว
เดี๋ยวก็เลยถามไปว่ารอบตัวปอนมีสายนิยายอยู่ไหม
ไม่มี
มีพี่อ่านแต่ว่า ไอ้ Shadow and Bone น่าจะไม่ได้อ่าน
เรียบร้อย
เออปอนกูบอกคนอื่นมาแล้วนะเว้ย
ว่า
กูไม่สบายนะเว้ยตอนเนี้ยใครที่เจอกูในระยะเวลา2 ปีที่แล้วอ่ะกักตัวด้วยนะ
กูควรทำยังไงกับเคสนี้ดี
ปล่อยผ่านกูไปเลยเชื่อกูเถอะ
<chuckles>
พี่เนี่ย
ให้คนใจช้ำๆมัน
บอกคนในครอบครัวเรียบร้อยแล้วเว้ยปอน
ไม่ต้องมีใครมาสนใจหรอก
น่าสงสารด้วยเนี่ย
อืม
พี่บอกคนในครอบครัวเรียบร้อยแล้วพี่แม่งโดนแบนเรียบร้อยแล้วจากการเจอแน็กเมื่อ2
เหี้ย
ปีที่แล้ว
จริงเหรอโดนแบนเหรอทำไมผมโดนสกอตเหรอ
เอาตรงๆไหม เอาตรงๆเนาะ
เอาตรง
อะไรโดนแบนโดนสกอตอะไรวะน่ะ
ถ้ามันเป็นกูตายไปนานแล้วอะ
มันไม่ตายง่ายๆหรอกพีรพาด
<chuckles>
ไม่ได้เป็นโควิดแค่ไม่สบายเฉยๆเออ
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ใครที่เจอกูหลังจากวันนี้เตรียมตัวได้เลย
กูไม่ได้มี กูไม่ได้มีอาการเป็นโควิดเลยนะเว้ย แค่มีผื่นแค่ตาแดงมีน้ำมูกมีไข้แค่นั้นเอง
ครบเลย
ผมหมอรู้แล้วครับว่าคุณเป็นใครเอ้ยเป็นอะไร
<laughs> เป็นใครครับ
เป็นอะไร
คุณเป็นเอสครับ
<laughs> เฮ้ยไม่เอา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 
เออห้ามเล่นห้ามเล่นอันนี้มัน
ไอ้เหี้ยกูไม่กูเอาไม่อยากเป็นเอดส์กูอยากเป็นแหม่มโพแดง <laughs>
โดน เหี้ย เรียบร้อย
เอดแม่งก็สูงสุดเลย
เรียบร้อย
น่ารักซะด้วยน่ารักซะด้วย
อยากเป็นเอดโพแดง
เอ็ดยศได้ไหม
อืม
ไปดูฟิตเข้ามานู่นน่ะ
อย่าดูพี่ต้องเจอต้องเจอต้องเจอก
จบแล้วอินไว้มาเลยนะพี่เดี๋ยว
ู
ผมไปจุบ
เพิ่งเข้าเองไอ้เหี้ย
เหมยเข้ามาเหมยเข้ามา
นั่นก็หมายถึงจบไง ไปก่อนนะ
ต่อยหน้ามันต่อยหน้ามัน ใส่คอนเวิร์ตไปเตะหน้ามัน
สับ อู้
ไหนมึงอะสองเกมยังอะ
มาแล้วดูฟิตดูฟิตมาแล้ว
อย่าง
ใครในพอยวะ
ไอ้ตัวเหี้ยเข้ามา เทเซอร์
เทเซอร์ Three the Free
<laughs>
เหมยอยู่ทางซ้ายของแน็ก ข้างรถ ใครมันมามันโคงมันเขี้ยวเลยแถวนี้วะ ดูฟิตอยู่ทางนู้นน่ะ
ชิบหายแล้วไง
แน็กดูฟิตมาแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
ลิฟลิฟ
เอาลิฟต์
ติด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  เฮ้ยมีคนเข้ามาใน point อะวิโดป่ะ
วิดีโอจริง
ใช่ใช่มีแอบทางนู้นตัวนึงอะเทเซอร์
วิดีโอกับ Three the Free เทเซอร์ตายยัง
มันหนีไปแล้ว
กระทืบอยู่นู่น
ทีนี้ก็ต่อยยู่เลยเว้ย วันนี้ดูฟิตแน่นอนเลย
มาที่ธงใครวะ
อุ้ยช่วยด้วย
โอ้ย
เออสวนไปดิ
ใครมันไอ้นี่วะ
มาซี่ชุบได้หรือไม่เอาไม่ทันละ
ทุบใครวะ
เจอแล้วเกิดละ
อะไรอะไรอะไรเล่า
ควาย ปล่อยกูไม่ทันไอ้ควายไอ้ควายหันหลังสิไอ้ควาย
เทเซอร์อยู่ในนั้น
Take the vein ปล่อยมันไปบอส
ถือว่า
เราจะทิ้งหน้าบ้าน
อะไรนะถือว่าอย่าทำมันเลยทำมันเหมือนทำหมา
เฮ้ย
เด็กปล้นโจรเลยบอส
น่าสงสารเขานะครับ
หันหลังสิควาย
I will remind the world
อะไรก็ ไรซิ่งอะไรเงี้ยโอ้
โดนอีกแล้วโถ
<chuckles>
ไม่เจ็บไม่จำ
<chuckles>
เจ็บและจำคือ คนเนี่ย
A dark cloud looms on the horizon.
เจ็บและทน
ก็คือคนอดทนนั่นแหละ
ถูกต้องก็ถูกต้องมึงพูดอย่างนี้คือถูกต้องเลย
ใช่
เอ้า
ทุบดิควาย
ไอ้เหี้ยเทเซอร์ก็จับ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 อยู่กันอะนะ
ดูเขาไม่ค่อยกล้าเข้าเหมือนมันจะสิงอ่ะ
มันจะสิงอะ
I am inevitable.
เออเมโลดี้ไปก่อนหนึ่งตัว ตายหมด
มันอยู่ข้างบนบ้านนะเทเซอร์แถวๆนั้นไม่ใช่
ปล่อยแม่งไปทำอะไรไม่ได้อะยิงไกลๆขนาดนั้นก็ไม่ระคายไข่กูอะจริงๆกูบอกเลย
เครื่อง
<chuckles>
ไม่เห็นมันทำอะไรเลยมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นี่นแหละวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นแหละแถวนี้
สมควรโดนด่าแหละว่า เอาก้นไหมเอาก้น
You will do as I command.
ไหม
ไม่เอาครับ
เรามีเอาก้นเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเลือกตัวมานานยังวะ
ไปดูฟิตไหมดูฟิตไหม
มาจากไหนอ่ะ
เอ้า
โอ้โธ่อะไรวะกูเล่นเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วเลเซอร์มันก็ไม่เข้าหอยเลยอี
<laughs> ยีซี่เกินไปอะ
หันหลังดิควาย
This is the better way for this game, bro.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเท่ว่ะ เขาเรียกอะไรนะ Victory Point เอ้ยไม่ใช่อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ดูไก่แป๊บ
เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่อะไรวะ
หันหลังสี่ควาย
ภาพก่อนที่ Play of the Game เขาเรียกว่าอะไรนะ
ภาพก่อน Play of the Game Victory Pose
Victory Pose
ไม่ใช่ Victory Pose มันคือการยืนไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
ใช่การยืน เนี่ย
Victory Pose ถูกแล้วเฮ้ย
ภาพเกี่ยวกับ Play of the Game ก็เขาเรียกว่า
Intro ว่ะ
อะไรวะ
เออเรียกว่าอะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
Highlight Intro ป่ะ
เออ
ใช่ถูกละ
มันคือ Highlight Intro
โทรมา
ทำไมครับ
ทำไมครับ ไม่มั่นใจว่าโทรมาทำไม แค่อยากให้รู้ว่าอยากจะ obliterate your deck motherfucker you know motherfucker
แล้วเฮียนะเขาจะเล่นไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยไหน
ไม่อยู่
ไม่ใช่มึงอ่ะ <chuckles> มึงยังไม่เล่นเลยกูรู้ไอ้เฮียนั่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่เขาบอกว่า
ถ้าเขาไม่ส่งเสียงแสดงว่ามันไม่อยู่
เขาไม่ส่งเสียงเขาก็ส่งซิกได้
ไปแม่งเลยอีกรอบนึงเลยแล้วกัน
มาแล้วจ้า
ไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่มันไม่ใช่มัน
อีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยไว้
ไอ้นั่นไม่อยู่
เฮียใบย้อยอ่ะ
อาริกาโตโกไซมัส อืม
เริ่มเกมไม่ได้ด้วยมีคนชวนมันอยู่ ฝนตกทำกูปั่นปวดเลยเฮียแม่งสัตว์หน้าร้อนต้นตีน